สวัสดีครับ ในเช้าวันที่ 21 มิถุนายน 2566 กับผมณัฐวัฒน์ นราเศรษฐพงศ์ผู้รับใช้คริสตจักร พันธกิจของพระเจ้าอุดรธานียินดีต้อนรับพี่น้องเข้ารับชมรับฟังพระวจนะคำด้วยกันในเช้าวันใหม่ ในพระธรรมสดุดี 140 ข้อ 1 และก็ข้อ 12 ถึงข้อ 13 พระคำได้กล่าวไว้ว่า ข้าแต่พระเจ้า ขอทรงช่วยกู้ข้าพระองค์จากคนชั่วร้าย ขอทรงสงวนข้าพระองค์ไว้จากคนทารุณ ข้าพเจ้า ทราบว่าพระเจ้าทรงกระทำความเที่ยงธรรมให้แก่ผู้ที่ทุกข์ยาก และทรงจัดความยุติธรรมให้แก่คนขัดสนแน่นอนทีเดียว ที่คนชอบธรรมจะถวายโมทนาขอบพระคุณพระนามของพระองค์ คนเที่ยงธรรมจะอาศัยอยู่ต่อเบื้องพระพักตร์พระองค์ เอเมนครับพี่น้อง ข้าแต่พระยาเวห์ขอทรงช่วยกู้ข้าพระองค์จากคนชั่วร้าย เราจะทูลขอพระเจ้า ไม่เพียงแต่ช่วยกู้เราให้พ้นจากสิ่งชั่วร้ายเท่านั้น หรือว่าให้พ้นจากคนชั่วร้ายเท่านั้น ตัวฉกาจของเราก็คือมารซาตานที่มาหลอกลวงเรา ไม่ว่าจะจุดอ่อนของเราหรือด้านความคิดหรือด้านทุกอย่างมันสามารถที่จะมาหลอกลวงเราได้ เราต้องขับไล่มันออกไปจากชีวิตของเราจากครอบครัวของเราจากคริสตจักรของเรา เราจึงมาอธิษฐานร่วมกันนะครับ สาธุการพระบิดาเจ้าผู้ยิ่งใหญ่สูงสุด วันนี้ข้าพระองค์ทั้งหลาย อยู่ต่อหน้าพระเจ้าเป็นผู้รับใช้พระเจ้า ขอพระองค์ทรงโปรดเมตตาเราข้าพระองค์ทั้งหลาย ที่จะพึ่งพาพระเจ้า อย่าพึ่งพาความรอบรู้ของตัวเอง อย่าพึ่งพาสติปัญญาที่มาจากตัวเอง อย่าพึ่งพากำลังที่มาจากตัวเอง ขอให้พึ่งพาพระเจ้า 100% สุดจิตสุดใจ แล้วก็รักเพื่อนบ้านเหมือนกับรักตัวเอง ขอพระองค์ทรงโปรดเมตตา แล้วก็นำการคืนดีมายังชีวิตของข้าพระองค์ และปกป้องครอบครัวของข้าพระองค์ให้พ้นจากสิ่งชั่วร้าย ให้พ้นจากผีมารซาตานวิญญาณชั่วรูปเคารพทุกตัวตน มันจะไม่มีสิทธิ์มีส่วนในคนของพระเจ้า ลูกจึงอธิษฐานฝากมอบทุกอย่างไว้กับพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า เอเมนครับ ขอพระเจ้าอวยพระพรครับ เอเมน